สื่อออนไลน์เว็บไซต์ปลายด้ามขวานชายแดนใต้ นำเสนอโดยประพันธ์ฤทธิวงศ์บรรณาธิการปลายด้ามขวานชายแดนใต้ ไม่หยุดคิดจุดประกายแรงบันดาลใจ ให้เป็นโอกาสก้าวทันโลกมุ่งมั่นจุดโฟกัสส่องทุกมุมมองสื่อสารทุกสถานการณ์สู่โลกโซเชียล
นายกรัฐมนตรีประทับใจการต้อนรับอย่างอบอุ่นของชาวนราธิวาสย้ำรัฐบาลเดินหน้าแก้ไขปัญหาหวังให้เกิดสันติภาพและความสงบสุขโดยเร็ววันนี้ ยี่สิบเก้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา สิบเอ็ดนาฬิกานายเศรษฐา ทวีสินนายกรัฐมนตรีสักการะพระพุทธทักษิณมิ่งมงคลณพุทธมณฑลจังหวัดนราธิวาส พุทธอุทยานขังตำบลลำพูอำเภอเมืองนราธิวาสจังหวัดนราธิวาสเพื่อความเป็นสิริมงคลและนมัสการพระธรรมวัจริยาจารย์ที่ปรึกษาเจ้าคณะภาค สิบแปด เจ้าอาวาสวัดประชุมชนธาราโดยการลงพื้นที่ครั้งนี้เป็นหนึ่งในกำหนดการตามภารกิจการลงพื้นที่ตรวจราชการ สาม จังหวัดชายแดนภาคใต้ภายใต้กิจกรรมส่งเสริมการท่องเที่ยว เที่ยวใต้สุดใจณจังหวัดปัตตานียะลาและนราธิวาสระหว่างวันที่ ยี่สิบเจ็ดถึงยี่สิบเก้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ต่อมานายกรัฐมนตรีได้เดินทางต่อไปยังพิพิธภัณฑ์มรดกวัฒนธรรมอิสลามและศูนย์การเรียนรู้คัมภีร์อัลกุรอานตำบลละหารอำเภอยี่งจังหวัดนราธิวาสเพื่อเยี่ยมชมพิพิธภัณฑ์มรดกวัฒนธรรมอิสลามและศูนย์การเรียนรู้คัมภีร์อัลกุรอานโดยได้แวะทักทายประชาชนและเยี่ยมชมกิจกรรมนวัตวัฒนธรรมภายในแนวคิด Culture Creative and Innovation โดยอำเภอสุไหงปดีนำการแสดงพื้นบ้านกลองบานอกรือโต๊ะซึ่งจะเป็นการละเล่นตีกลองเพื่อต้อนรับบุคคลในโอกาสสำคัญการรำศิลศิลปะการแสดงพื้นบ้านรวมถึงชมผลิตภัณฑ์ของชุมชนอาทิกระเป๋ากระฉูดกาแฟริต้ายี่งอโดยใช้น้ำผึ้งชันโรงจากนั้นนายกรัฐมนตรีเป็นประธานการประชุมหารือยกระดับการท่องเที่ยวและพัฒนาการท่องเที่ยวในพื้นที่ สาม จังหวัดชายแดนภาคใต้พร้อมกล่าวมอบนโยบายด้านการท่องเที่ยวและพัฒนาการท่องเที่ยวใน สาม จังหวัดชายแดนภาคใต้ตอนหนึ่งว่าขอบคุณสำหรับการต้อนรับที่ประทับใจซึ่งดูได้จากแววตาของประชาชนทุกคนที่มาให้การต้อนรับมองเห็นโอกาสที่รัฐบาลนำมาสู่พื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้และเข้าใจถึงแนวทางการดำเนินงานที่รัฐบาลจะพยายามทำไม่ว่าเรื่องการส่งเสริมวัฒนธรรมรวมถึงของดีๆและอาหารภาคใต้ที่ยังไม่ได้การมีการเผยแพร่และนำเสนอ ให้คนจังหวัดอื่นรู้รวมถึงต่างประเทศยังรับรู้ไม่ทั่วถึงนายกรัฐมนตรีกล่าวอีกว่าพื้นที่จังหวัดชายแดนใต้มีปัญหาเรื่องความไม่สงบที่เกิดขึ้นตั้งแต่อดีตมาอย่างยาวนานรัฐบาลชุดนี้จะแก้ไขปัญหาอย่างจริงจังส่วนเรื่องของด่านต่างๆไม่ว่าจะเป็นด่านศุลกากรด่านตรวจคนเข้าเมืองที่มีปัญหาอยู่ตอนนี้ได้มีการสั่งการให้เร่งบูรณาการแก้ไขปัญหาอย่างทันทีรวมถึงเรื่องของถนนทางหลวงไม่ว่าจะเป็นระยะสั้นหรือระยะยาวได้มีการหารือกันตลอด โดยจะเริ่มทำภายในสิ้นปีนี้ในส่วนเรื่องของสนามบินขึ้นอยู่กับ demand และ supply ถ้าเกิด สาม จังหวัดชายแดนภาคใต้มีของดีๆมีสิ่งดีๆตนเองเชื่อว่าจะเกิด demand มีความต้องการที่จะมาลงทุนสนามบินเพิ่มมากขึ้นทั้งนี้ได้มีการพูดคุยกับฝ่ายความมั่นคงถึงการใช้สนามบินร่วมกันแล้ว นายกรัฐมนตรีกล่าวต่อไปว่าหลายๆเรื่องตนเองเชื่อว่ารัฐบาลเข้าใจถึงปัญหาการเดินทางลงพื้นที่ครั้งนี้รัฐบาลนำคณะมาครบทุกกระทรวงรวมถึงฝ่ายความมั่นคงและสสในพื้นที่ได้รับการตอบรับเป็นอย่างดีและได้พูดคุยถึงปัญหาต่างๆด้วยแล้วถือว่าการลงพื้นที่สามวันนี้เป็นสามวันที่มีคุณค่าซึ่งรัฐบาลจะมาเยี่ยมเยียนอีกในปีหน้าเพื่อมาติดตามความคืบหน้าของโครงการต่างๆที่รัฐบาลได้มีการจัดสรรงบประมาณลงมาในพื้นที่พร้อมกล่าวย้ำว่าหน้าที่ของรัฐบาลจะพยายามทำและแก้ไขปัญหาต่อไปเพื่อให้เกิดสันติภาพและความสงบสุขในระยะเวลาใกล้นี้เว็บไซต์สื่อออนไลน์ปลายด้ามขวานชายแดนใต้ส่องทุกมุมมองสู่โลกโซเชียล